สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้อง โกสนคนโก้ official นะครับผมพาพี่น้องมา เดินเล่นนะครับผมที่หาดบางแสนนะครับผม หลังจากน้ำ ลดลงหลายพี่น้องนะครับ ลดลงแห้งเลย จากชายฝั่งมาที่จุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ นาที่เป็นกิโลผมนี่พี่น้อง นะครับน่าจะเป็นกิโลนะครับผม จากชายฝั่งนะครับตรงโน้นนะครับผมชายฝั่ง นะครับผมมาถึงจุดนี้นะครับผม เป็นกิโลแล้วเด้อพี่น้อง สิพาพี่น้องมาหาปลาขอนนะครับผม หาปลาขอนนะครับหาด ทะเลเจ้าทะเลบางแสนนะครับผม น้ำก็บ่ น้ำก็บ่ค่อยใสแล้วพี่น้องน้ำขุ่นๆนะครับผม น้ำขุ่นนะพี่น้อง น้ำขุ่นน้ำขุ่นน้ำขุ่นนั่นเองนะครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้อง บานาน่าโบ๊ทนะครับผม บานาน่าโบ๊ทนะพี่น้องบรรยากาศ บานาน่าโบ๊ทนะครับ ตาที่จุดนี่สินะครับน้ำตะกอนอยู่น้ำ น้ำจะอยู่ด้านบนนะครับผมเอาอยู่ด้านบนได้ไปน้องด้วย นะครับ น้ำอยู่ด้านบนนะครับ จุดตรงนี้น้ำจะลึกนะครับผมน้ำจะลึกได้ไปน้องจุดนี้ นะครับจุดนี้น้ำจะลึกนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับ ตื้นครับพี่น้องนะครับ จากใต้ฝั่งนั่นนะครับเป็นกิโลเลย ครับผมแต่ว่าน้ำอยู่แค่นี้ นะครับน้ำอยู่แค่นี้ครับผม น้ำอยู่แค่นี้นะครับ น้ำอยู่แค่นี้นะครับผม แค่นี้ นี่ก็ถือว่าร่มเย็นสบายอยู่พี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ใสนะครับน้ำไม่ใสนะครับผม น้ำไม่ใส น้ำไม่ใสเลยครับ น้ำไม่ใสเลยนะครับผม คลื่นก็ถือว่าพอดีอยู่พี่น้องเป็นตะเล่นอยู่นะครับสำหรับคลื่นคลื่นน้ำบางที่อาหาดบางแสนนะครับผม ก็ถือว่าน่าเล่นอยู่ว่าคลื่นไม่แห้งพี่น้อง คลื่นไม่แรงนะครับ คลื่นไม่แรงเลย สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ บรรยากาศเย็นสบาย พาพี่น้องนะครับ ย่างไปชายฝั่งนะพี่น้องเด้อนะครับผมหลังจากที่มาพามาชมนะครับ ที่เล่นน้ำนะครับผม ไกลจากชายฝั่งเป็นกิโลคือผมว่าพี่น้อง ไกลนะครับผมไกลมาก เอาเอาห่มนะครับเอาร่มมาปัก ห่มมาปักไปหมองเลยเฮากะ เอา เปลมานอนนะครับผม น่าจะเป็นอ่า จุดที่นอนพักผ่อนได้ดีนะครับผม อย่างนี้ที่พักใจ พี่น้องบรรยากาศนะครับ อาจจะสั้นนิดหน่อยนะพี่น้องเด้อครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่หาดบางแสนนะครับ ร่มเย็นสบายครับพี่น้อง ลมเย็นสบายสบาย สบายสบายสบาย ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเนาะโกศลคนโก Official นะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม